สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่อู่หรรษารถหกล้อดัมอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เรามาดูรถรุ่นนี้กันนะคะ ตัวนี้เป็นหัวเมก้าหัวแคปค่ะ เครื่องคู่ตัวมาเป็นเครื่อง เจ โอ แปด ซี นะคะคันนี้ สองร้อยสิบ ค่ะ ปั๊มสายเครื่องธรรมดานะคะ สำหรับคันนี้ก็จะเดินทางไปอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้เรามารีวิวอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมพร้อมๆกันนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้รุ่นนี้ไปไว้ใช้งานนะคะ ก็ทักมาสอบถามได้ค่ะที่อู่หรรษานะคะ ตัวนี้เป็นเมก้าหัวแคปค่ะ ลูกค้าได้สั่งเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ ความยาวกระบะของคันนี้ก็อยู่ที่สามเมตรหกสิบเซนค่ะ ฝาข้างห้าสิบระแนงสองไม้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ติดฟิล์มสีดำค่ะ ชุดแต่งของคันนี้ประมาณนี้นะคะ เจ โอ แปด ซี หัวแคปคันนี้ราคาจบของทางอู่อยู่ที่ เก้าแสน บาทถ้วนค่ะ พร้อมทะเบียนนะคะ อะไรแต่งได้ตามภาพที่เห็นตอนนี้เลยค่ะ ติดฟิล์มสีดำนะคะ แก้มสีกระจังปังตอมือเปิดนะคะ มือโหนค่ะ กันสาดประตูนะคะ การปัดน้ำฝนค่ะ ที่เป็นโครเมียมค่ะ กระจกโครเมียมค่ะ แล้วก็พวกกระจกนาฟ้านะคะ ใส่เต็มราวให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เล่มทะเบียนก็ออกเรียบร้อยค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้ามารับก็ติดป้ายทะเบียนวิ่งสวยๆไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมภายในคอนโซลของคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นหุ้มนวมพวงมาลัยหนังแก้วนะคะ ลายเบาะค่ะดำตะเข็บแดงค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ขับสวยๆวิ่งไปเติมน้ำมันให้ลูกค้าก่อนลูกค้ามารับ หนึ่งพัน บาทนะคะ ข้างในแคปนะคะ หุ้มเป็นเบาะหนังนะคะ ลายเสาหน้าเสาท้ายเป็นลายนี้นะคะ ลายเพชรค่ะ แถบกลางฝาข้างก็เป็นลายนี้เลยนะคะ กันราวกันถังน้ำมันค่ะ ลูกค้าใส่ให้ทุกคันนะคะ ระบบเบรกระบบลมของคันนี้เป็นเทฟฟี่ค่ะ ถังลมมาเป็นแบบนี้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างของคันนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นคัสซีนอกค่ะ คัสซีตามนี้นะคะ แหนบให้เสริมให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานค่ะ ยางใหม่ทั้งหกเส้นค่ะลูกค้า ระบบการเดินท่อค่ะ ใส่ท่อพักฮักให้ลูกค้าเดินมาเป็นปลายหม้อก๋วยเตี๋ยวหนึ่งลูกออกตรงข้างหลังนะคะ อ่าสำหรับลายเสานะคะ สวยๆแบบนี้สีเด่นๆเลยค่ะ ตัดกับสีเขียวมิ้นท์นะคะ สวยมากค่ะ ข้างหลังเป็นรูปนกอินทรีนะคะ ตัวนี้ นกอินทรีนะคะ ตัวนี้ หรือเป็นรูปเหยี่ยวนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ บังฝุ่นหลังล้อหลังนะคะ เต็มๆแบบนี้ค่ะ ลายฝาข้างเป็นลายนี้ค่ะ ปากนกแก้วอยู่ข้างนะคะ หูช้างคู่ดันท้ายค่ะ ใส่ให้เรียบร้อย ลายฝาท้ายก็เป็นลายนี้ค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ข้างฝั่งถังน้ำมันนะคะ ตัวฮีโน่อะถังน้ำมันกับตัวรังแบตจะอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ ถังตัวนี้เป็นถังร้อยลิตรค่ะรังแบตกับถังน้ำมันอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ กันราวก็ใส่ให้เรียบร้อยทั้งสองฝั่งนะคะ ดึงโซ่หลังล้อหลังให้เรียบร้อยนะคะ คอนโซลหน้าอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อ่ะเดี๋ยวยกหัวให้ชมเครื่องยนต์ของคันนี้กันนะคะ ยางใหม่ทั้งหกเส้นนะคะ อ่าสำหรับคัสซีตัวนี้ค่ะ หัวเมกาหัวแคป เจ โอ แปด ซี ค่ะ ฝั่งคัสซีจะอยู่ฝั่งหน้าซ้ายนะคะ ตามนี้ค่ะ เป็นเครื่องหกสูบธรรมดาค่ะ ปั๊มธรรมดานะคะ สูบกันความร้อนของคันนี้สภาพนี้เลยค่ะ เปิดหลังติดหัวนะคะทำเป็นลายธงชาติเต็มผืนค่ะ เดี๋ยวพาลูกค้าไปชมเครื่องยนต์อีกฝั่งหนึ่งค่ะนะฝั่งฝั่งหมายเลขเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ เลขเครื่องของ เจ โอ แปด ซี ก็จะอยู่ฝั่งหน้าขวานะคะ ฝั่งคนขับเลยค่ะ หัวแคปกับหัวเดี่ยวนะคะ อยู่สเปคเดียวกันค่ะ หมายเลขเครื่องกับคัสซีนะคะ เจ โอ แปด ซี ค่ะ มีท่อข้ามเครื่องนะคะ ตัวกรองค่ะ ใส่ไส้ในให้ลูกค้าทุกคันนะคะ แถมให้ลูกค้าไปค่ะ ไฟหัวเก๋งตามนี้นะคะแปดดวงค่ะ เดี๋ยวเรามา ทดสอบระบบไฟของคันนี้ให้ลูกค้ากันบ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คไฟนะคะว่า ระบบไฟติดไหม ก่อนที่ลูกค้ามารับนะคะ อ่าเช็คระบบไฟนะคะ ให้ลูกค้านะคะ ติดหมดนะคะ ไฟเลี้ยว อ่าเดี๋ยวดูระบบดัมบ้างค่ะ เช็คระบบดัมก่อนนะคะ อ่าระบบดัมนะคะ ก็ตั้งฉากแบบนี้นะคะ ช่างกระบะก็ตั้งพอดีดัมนะคะ ไม่มีหงายค่ะ อ่าโอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็เอารุ่นนี้มาฝากลูกค้าให้ชมกันนะคะ เป็นหัวเมก้าหัวแคบค่ะ เครื่อง เจ โอ แปด ซี คัสซีนอค่ะคันนี้ ก็จะเดินทางสวยๆหล่อๆนะคะ วิ่งไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ รอลูกค้าได้เลิกมารับนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมพร้อมๆกันนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆด้วยค่ะ ที่ไว้วางใจนะคะ รถจากทางอู่หรรษานะคะ จะมารับรถจากทางอู่ไปไว้ใช้งานค่ะ ไปทำงานก็ขอให้การงานเยอะๆนะคะ การเงินการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดหวังสิ่งไหน ก็ขอให้พี่ๆเจริญรุ่งเรืองนะคะร่ำรวยเงินทองยิ่งขึ้นไปนะคะอวยพรอวยชัยให้ลูกค้าของอู่หรรษานะคะ โชคดีมีชัยตลอดปี หกสี่ และตลอดไปค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ลูกค้าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะเอารถสวยๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
รถตำรวจมาโทรบอกเมียมาครับเลยเหรอ